สวัสดีคนผู้เล่นศูนย์คนด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ ไป ต่อเลย นี่สิ สวัสดีคนดู3คนด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ มาครับเรามาต่อกันนะผม เรามาต่อกันจากเมื่อวานเลย ตอนนี้ฟานผมอันนี้เป็นไอ้นี่แล้ว โอเคมีไร่นามีอะไรครบ เหมือนเดิมเด๊ะๆโอเคครับผมไป เรามีเรื่องตรงนี้ที่มันไฮเทคใช่ไหม ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันยังไม่ทำให้ผมนะผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะตรงเนี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรช่างมัน ไป ค้าขายดีกว่าเราอะ ค้าขายดีกว่า ค้าขายอะไรดี ผมขายพวกธนูออกส่งออกธนูเนาะ ส่งออกธนูไปแล้วโอเค ไปเรื่อยๆให้บ้านอยู่ตัวนะเก็บภาษีโอเคครับไปต่อครับ แอลกอฮอล์ก็ไม่ขาดแอลกอฮอล์เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มแอลกอฮอล์เพิ่มลงเป็นโรงแอลกอฮอล์เนาะ เดี๋ยวรอก่อน ขาดอาหาร โอเคอีกเมืองหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเคเมืองหนึ่งก่อนนะครับผม โอเคเมืองหนึ่งใส่ไม้ไปเลย ล่าสัตว์ไปเลยโอเค มาต่อเมืองนี้กันต่อครับ อาหารเสียหายจากเสบียงเมืองนี้เสียหายไม่เป็นไร พอเดี๋ยวสร้างนี้เสร็จก็เดี๋ยวให้เขาตัดไม้ผมก็จะสร้างบ้าน แจมโป้ดแจมโป้ดเลยอย่างนี้ อันนี้นี่ไงลงเบียร์ได้ไหม เงิน5ว้า เดี๋ยวให้ทำโรงเบียร์อีกอันนึงเก็บไว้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  เรามีเงินสัก5 โอเคครับสวัสดีดู3คนด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้เมืองอยู่ตัวแล้วคลังเยอะโอเค อาหารจะหมด อ๋อเมืองนั่นแหละอาหารจะหมด อาหารจะหมดเหรอ เออ ดูเรื่องอาหารก่อนเนาะ อาหารนี่เอาเข้ามานำเข้านำเข้านำผักเข้านำผักเข้าแล้วกัน อันนี้ก็ ดูเรื่องของอันนี้เสร็จแล้ว โอเค เฮ้ย อาหารหมดเหรอเนี่ย แย่แล้วไง แย่แล้วไง อ่ะก่อนเลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วทำบ้านเลย ทำบ้านเลยครับหลังนี้ผมไม่ทำบ้านเลย ทำบ้านเลยทำบ้านเลย อ่ะรอครับผมรอ10เมื่อไหร่ปุ๊บสร้างเลย ทำไมอยู่ดีอาหารหมดอ่ะ เอามาเยอะอยู่นะ เร็วๆโอเคสร้างเลย ทำไมอาหารหมดทำไมอาหารหมด อ่ะให้คนหาอาหารเพิ่มให้คนหาอาหารเพิ่ม ผมรับทำอะไรดี สร้างนี้เพิ่มเลยสร้างนี้เพิ่มเลย อันนี้เพิ่มครับผมช่วยกันดันช่วยดันนะผม เอาสูงที่สุดเลยโอเค ตรงนี้ก็ โจรไม่มีแล้วรังโจรไม่มีแล้วโอเคไม่เป็นไร ผมว่าผมจะยึดเมืองนี้ว่ะ เดี๋ยวนะเมืองไหนที่ หินเยอะๆเมืองนี้หินเยอะ น่ายึดแต่เมืองเนี้ยแต่ว่าเงินไม่พอเงินน้อย แย่จริงเลย โอเคครับผมรอ โอเคอาหารเริ่มมีแล้ว1 เดือนโอเคพอเริ่มพอ1 เดือนแล้วไม่พอแล้วเมื่อกี้ยังพอเลยนี่หว่า แย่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  โอเค โอเค ไม้เริ่มพอเริ่มพอนะ กระท่อมมาหาเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็สร้างโรงไม้ สร้างโรงไม้เลย โอเค นี่เลย ย้ายมาตรงนี้ แล้วผมก็สร้างตรงนี้อีกอันนึง สร้างอย่างนี้อีกอันนึงสวัสดีดูสิคนด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผมโอเค ที่ดินแล้วครับผมเอาไปเลย ไล่ข้าไล่แครอทไปเลยไล่ผักไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยพัฒนาต่อไป อันนี้ก็มาเมืองหลักของเรานะครับผม ต้องตัดไม้ได้แล้วโอเคต้องตัดไม้ได้แล้ว อะไรดีอะ ลดจากอาหารเนาะ มาไม่ได้เว้ยต้องอันนี้ก่อนโอเคไว้ก่อน เงินทุนไม่พอ งานเข้าเลยเงินทุนไม่พอ เอ๊ะผมจะทำอะไรนะอ๋อทำโรงเบียร์ ทำโรงเบียร์จัดไปเลยครับโรงเบียร์1อันโอเค <laughs> คนไม่มี เอามาออกมาคนหนึ่งโอเคมีคนต่อแล้วโอเค ตอนนี้ก็ความหิวโหย เรื่องของอาหารเนาะ อาหารที่ยังขาดอยู่ อีกยังขาดอยู่เพียงอีกหนึ่งอย่าง เราก็ได้มีแล้วโอเคหมู่บ้านอัพแล้ว โอเควันอุนอัพแล้ว อัพอะไรดี ฐานหินละกัน จะได้แบบมีนี่อยู่ โอเค เสาผูกสัตว์เสร็จแล้ว ซื้อมาอีกตัวหนึ่ง ไม้เดี๋ยวทำไม้ก่อน อันนี้ออก ไปดูในเรื่องไม้ ก็ยังเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย ผมว่าผมสร้างบ้านแม่งตรงนี้ดีกว่า เผื่อประชาชนจะได้อยู่ใกล้ขึ้น ประชาชนจะได้อยู่ใกล้ขึ้น ลองดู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  ลองดูนะผมไป ตรงนี้ เฮ้ย ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ดีกว่าเผื่อแบบแบบ เอาแบบอารมณ์แบบแบบ มันอยู่ไกลไปอะไรเงี้ยประชาชนไม่ทำงานอะไรเงี้ย โอ้ยพลาดไปแล้วช่างมันโอเคสร้างบ้านตรงนี้เลยสองหลังสวัสดีดู7คนด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผม โอเค ไม้เต็มเลยเก็บของ สร้างโรงเก็บของตรงนี้เลยใกล้ๆ สร้างโรงเก็บของเลย อันนี้ มีเงิน310ใช่ไหม โอเค สร้างเลยครับผมสร้างไว้เลยสร้างไว้เลยโอเคไม้ได้ ไม้มี35แล้วสร้างเลยโบสถ์ ลายน้ำอยู่ไหนหาลายน้ำก่อนลายน้ำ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 อยู่นี่ โอเคแล้วก็โบสถ์ โอเค อ๋อลืมติดอ๋อขัดของขัดของ ตรงนี้สร้างตรงนี้เลยครับผมเราสร้างที่เก็บของไว้ตรงนี้ใกล้ใกล้ใกล้หมู่บ้านเลย จะได้เอากันง่ายๆมาเอ้ยใช่เอากันเอามาเอากันง่ายๆเอ้ยมาเอาง่ายๆ พูดสองแง่สองงามเว้ยแย่จริง โอเคไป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 ต่อไปเป็นวันนี้ครับผม ดูวันนี้ต่อ วันนี้เงินมี31 บาทนะ ผมอัพอะไรได้ไหมดูก่อนนะครับผม ยังขาดอาหารเนาะวันนี้ขาดอาหารผมต้องหาอาหารมานะผมถึงจะแบบว่าแบบให้เขาอยู่ได้อะไรเงี้ย ผมหาอาหารก่อน อันนี้เป็นอะไรเนี่ย บ้านหลอดใช่ไหมบ้านหลอด ทำป้อมอีกหน่อยไหม
นครบูรณ์พบเกมไรท่าน
เกม Manor Lords ครับผม Manor Lords ครับเกมเกี่ยวกับหลอดครับผม โอเค คลังสินค้ามีแล้วโอเคขาดคนเนาะ ทำโบสถ์ก่อนเน้นโบสถ์เน้นโบสถ์นะครับผม เกม Manor Lords นะครับผมก็สนใจกดไลค์กดติดตามได้นะครับผมสวัสดีคนดู6คนด้วยนะครับผม เราไม่เน้นดูคนดูนะครับผมเราเน้น ความสมัครใจนะครับใครอยากดูใครชอบก็กดอยากดูก็กดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกใจก็ได้นะครับติดตามก็ได้นะครับผม โอเคไม้เรามีแล้วไม้เราเหลือเยอะแยะโอเค ก็เดี๋ยวจะ ทำให้ตรงนี้ทำนาเพิ่ม เราจะเน้นได้นานะครับผมขอบคุณครับที่กดไลค์กดติดตามนะผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีคุณจุ้ยด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม
คุยสวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับวันนี้ไลฟ์เย็นเลยวันเช้าติดทำรถครับผม เช้าซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ โอเคผมต่อเลยนะครับต่อจากเมื่อวานเลยนะผมโอเค อันนี้ก็ทำไร่ทำนาต่อเป็นข้าวหมุนเวียน ข้าวบาเล่แฟกโอเคมีต่อแล้วโอเคตอนนี้ก็ อยู่ตัวมีเมืองที่สองแล้วเมืองที่สองแล้วก็ วัดดูต่อไป อะไรอะขัดหินเหรอ อันนี้เริ่มเต็ม ตรงนี้ก็ต้องมีตรงนี้แล้วมีบ่อน้ำแล้วตลาด เมืองนี้ขาดตลาด ทำตลาดเลย ทำตลาดแล้วก็ทำ โรงหนังสัตว์ โอเคทำโรงหนังสัตว์ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเมืองใหม่นึงนี่ต่อตอนเนี้ย ผมยึดเมืองได้นะผมตอนเนี้ยผมมีอำนาจยึดเมืองแล้วล่ะเนี่ย ยึดได้แล้ว 2,000 ผมยึดได้แล้วแหละแต่ว่าผมอาจต้อง มี 2,000 แต้ม ตอนนี้ผมมี 1,700 แล้วผมก็ต้องมีเงินจ้างพวก เหล่าทหาร รับจ้างเพื่อสู้กับ ศัตรูนะครับผม ตอนนี้ก็สร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งแล้ว ทำไรข้าวโพดเอ้ยแครอทอย่างเดียวเลย ทำไร แครอทเหมือนกัน นี่แครอทนี่แครอทโอเคตอนนี้ก็ มีนู่นมีนี่ครับเริ่มบางสิ่งบางอย่างเราเริ่มมีแล้ว บางสิ่งบางอย่างเราเริ่มมีแล้วเราก็เริ่มแบบอยู่ตัวแล้วแหละ มีขนมปังให้ประชาชนกินแล้ว แต่เงินการคลังเรายังน้อยอยู่เนาะเพราะเราส่งออกนิดหน่อย
นครบูรพบของคอมหราครับ
ใช่ครับของคอมครับผมโหลดใน PC เนาะ เล่นในผ่าน Steam ครับผมเล่นผ่าน Steam เนาะ โอเคครอบครัวใหม่เข้ามาแล้วมีเพิ่มอีกคนนึงแล้ว ให้ทำอะไรดีอันเนี้ยคือผมยังติดตรงนี้ตรงนี้มันไม่ยอมทำนะผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันไม่ยอมทำผมก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน โอเค เรามาดูต่อ เราจะอัพ บ้านตรงไหนดี ให้มาทำตรงนี้ก่อนหนึ่งคน แล้วก็จะเหลือ มาดูแลม้าหนึ่งคน อันเนี้ยเอาออก มาดูแลม้าหนึ่งคน แล้วก็ เดี๋ยวสร้าง trade ระหว่างเมืองครับผม สร้าง trade ระหว่างเมืองอีกหนึ่งอัน trade ระหว่างเมืองนะวะ นี่ trade ระหว่างเมืองแลกเปลี่ยนสินค้า อีกหนึ่งอัน แล้วก็ให้คนไปอยู่ โอเค ขาดอะไร ขาดอาหาร เอ้ย ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูแลต่อ ไปเมืองนี้ดีฝ่า เมืองนี้ขาดอะไร หินเหรอ โบสถ์ไม้ สร้างโบสถ์ไม้เสร็จสิ้นแล้ว โอเค สร้างโบสถ์ไม้เสร็จสิ้นแล้ว เราสร้างบ้านต่อเลย นี่สร้างบ้านต่อเลยครับ จัดเลย
คุยพี่พูดเก่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม เราก็ไปนี่ปุ๊บ ดึงมานี่ครับผม ดึงมานี่เลย ไม่ได้เหรอไม่เป็นไรครับผม
คุยสู้ๆครับ
ขอบคุณครับ ดึงมานี่ครับผม ดึงมานี่ปั๊บ 14มีแค่4เนาะ
คุยไปก่อนนะครับ
เรารอ ครับผม ครับผม ส่วนนี้ก็ มาดูนี้ต่อ เดือนมีนาแล้วครับ มีนาก็มันจะเริ่มหาอาหารได้เนาะ เราก็จะ มาหาให้คนมาหาอาหาร เข้าไปเลยหนึ่งคน คนหาอาหาร แล้วเราก็ดูไม้เมยเรามีพอไหม ขาดอาหารนะผมตอนนี้อาหารผมยังไม่มีนะผม แครอท ผมก็ให้ปลูกแครอทอยู่นะ แต่ว่าแบบว่ามันยังแบบ ปลูกไม่ได้ ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย ขายเสื้อผ้าไปคนนึงละกัน มีเงินอยู่5เอง ยุ้งฉางเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว อัปเดตเลย เดี๋ยวเต็ม มีไม้เท่าไหร่ มีไม้แค่2เอาอันนี้ออกก่อน ไปทำอย่างอื่นแทน ไปทำอันนี้แทน ลงฟอกสัตว์แทน โอเค แล้วเดี๋ยวให้ทำหิน อันนี้อะไรที่ต้องการคือบ้านระดับ3บ้านระดับ3บ้านระดับ3ซึ่งบ้านระดับ3ต้องการอะไรบ้าง บ้านระดับ3ต้องการ โรงแอลกอฮอล์มีไหมโรงแอลกอฮอล์มีแล้ว ลงแครอทโอเคแครอทไหมแครอทไหม เงินไม่พอนะครับผม เงินไม่พอ โอเค ผมว่าผมสร้างบ้านตรงนี้หน่อยดีกว่า เพื่อเอาคนเข้ามานะผม นี่เลยอีก4หลังเลย5หลังเลยสร้างอีก5หลัง อาหารก็ไม่พอแต่ก็สร้างกันเลยกู โอเคครับแกะโอเคแกะเรามีอยู่ประมาณ ตัวเดียวนะครับ อันนี้ฟาร์มแกะนะครับผมดูเรื่องของขนสัตว์ เสียดายนะครับแกะเราไม่สามารถเอามาทำเนื้อได้แต่ความจริงผมว่าเพื่อความสมจริงน่าทำเนื้อได้เนาะ ทำเนื้อได้เจ๋งไปเลย โอ้ตังค์25 บาทไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับผมไป ดูบนนู้นต่อ วันนี้ผมอาจจะตีแป๊บเดียวนะครับผมเพราะว่าติดธุระนะครับผมสวัสดีดู2คนนะครับผม โอเคอันนี้ก็ อันเป็นเลยเน้นอาหารเป็นเลยแล้วก็ ตีถนนนะผมตีถนนเป็นเลยตีถนน ตีถนนมาเลย โอเคแล้วก็ สร้างหินตรงนี้ โอเค วันนี้ผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยมากเลยผมขอพักไว้ก่อนนะผม